สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ ก็วันพฤหัสบดีนี้นะครับมีโปรแกรมฟุตบอลอิตาลีซุปเปอร์คัพที่เขาจะไปเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เป็นคู่ที่เชื่อได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้จะเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับอตาลันตาส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลของสกอตแลนด์ที่วันนี้ก็จะมีลงสนามทำการแข่งขันกัน และเป็นโอลด์เฟิร์มดาร์บี้ด้วยนะเรนเจอร์เจอกับเซลติกเดี๋ยววันนี้ไปว่าเรื่องของความพร้อมของ 2 คู่นี้กันนะครับไปเริ่มที่ฟุตบอลอิตาเลียนซุปเปอร์คัพกันก่อนนะครับก็คืนนี้ลงเตะ ตีสองครึ่ง อย่างที่บอกครับเขาจะไปเตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็ใครชนะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับวันนี้โคจรมาเจอกันสำหรับอินเตอร์มิลานทีมอันดับ 3 จากกันโชตอนนี้เจอกับจ่าฝูงจากกันโชอย่างอาตาลันตานะครับก็กำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันอยู่ในเกมลีกวันนี้ต้องมาเตะกันในบอลถ้วยก็ฟอร์มการเล่นระยะหลังเรียกได้ว่าพอกันเลยนะครับอินเตอร์มิลานชนะ 4 แพ้ 1 ขณะที่อาตาลันตาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมวันนี้นักเตะของฝั่งอินเตอร์ครับก็ค่อนข้างพร้อมเลยไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างมาคุสตูราม เลาตาโลมาติเนส มิดฟิลด์นิโคโลบาเลล่า เฮนริกไมคีทยาน และฮาคานชาฮานูลู มิดฟิลด์คนสำคัญมากประสบการณ์พร้อมลงเล่นทั้งหมดครับในขณะที่ของอาตาลันตาเองก็จะมีปัญหาเรื่องของมาเตโอเรเตกีกองหน้าตัวเก่งที่ ยังคงมีโอกาสได้ลงสนามวันนี้น้อยนะครับเพราะว่ายังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แต่ก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วสื่ออิตาลีคาดว่าวันนี้น่าจะยังไม่สามารถลงเล่นได้อันนี้ต้องรอรายชื่อก่อนเกมการแข่งขันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตัวรุกคนอื่นๆครับอามาเดโวล่าลุกแมนแล้วก็ชาลส์เดอเคทาราเลอร์ลงสนามได้ทั้งหมดแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลั่นอย่างมาเทนเดรูนนั่นเองครับก็ขุมกำลังถ้าอาตาลันต้าไม่มีเรเตกีก็ถือว่าขาดศักยภาพในพื้นที่สุดท้ายไปพอสมควรครับคู่นี้เจอกันมาแล้วในช่วงต้นฤดูกาลในเกมกันโชอินเตอร์มิลานเปิดบ้านถล่มอาตาลันตาถึง 4-0 รวมแล้วตลอด 6 เกมหลังสุดคู่นี้เจอกันเนี่ยอินเตอร์กวาดเรียบ 100% ชนะได้ทุกนัดบอกได้เลยว่าอาตาลันตาเป็นทีมที่ฟอร์มดีก็จริงแต่เวลาเจออินเตอร์มิลานก็ค่อนข้างแพ้ทางอยู่พอสมควรครับผมมองว่าวันนี้อาจจะเป็นสนามกลางแต่นะครับทางหนีทีไล่อินเตอร์มิลานรู้ดีอยู่แล้วต้องทำยังไงกับอาตาลันตาวันนี้ครับยังเชื่อในมือของอินเตอร์มิลานมีโอกาสเบียดเอาชนะอาตาลันตาได้และคงเป็นเกมที่สนุกอินเตอร์จะเป็นฝ่ายผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับส่วน อีกคู่หนึ่งนะครับในฟุตบอลสกอตแลนด์เป็นโอเฟิร์มดาร์บี้ลงเล่นในเวลา 4 ทุ่มเรนเจอร์รองจ่าฝูงเจอกับจ่าฝูงอย่างเซลติกนะครับฟอร์มการเล่นต่างกันเยอะครับเพราะว่าในตารางคะแนนเนี่ยเซลติก นำเรนเจอร์อยู่ถึง 14 คะแนนหลังจากผ่านไปเพียงแค่ 18 นัดเท่านั้นเพราะว่าเซลติกทีมเยือนวันนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 16 เสมอ 2 ยิง 52 และในลีกเสียเพียงแค่ 4 ลูกนะครับ ฟังไม่ผิดเสียไปแค่ 4 ลูกเท่านั้น ก็ลูกทีมของเบรนแดน โรเจอร์ยังคงเหนือชั้นกว่าทีมอื่นๆในลีกตัวเองแบบชัดเจน ถึงแม้ว่าวันนี้คู่ต่อสู้จะเป็นเรนเจอร์ก็ตามครับ เพราะว่าเรนเจอร์สถิติในฤดูกาลนี้เนี่ยชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงได้ 31 เสีย 13 ลูก จะเห็นได้ว่าแตกต่างจากเซลติกพอสมควรแล้วฟอร์มพักหลัง ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจาก 5 เกมหลังสุดด้วย Head to Head เจอกันใน 2 ปีหลังเรนเจอร์สู้เซลติกแทบจะไม่ได้เลยครับ ศักยภาพตอนนี้มันมีช่องว่างห่างกันค่อนข้างเยอะ เซลติกถึงแม้ว่าจะออกไปเยือนเรนเจอร์ในค่ำคืนวันนี้ ผมยังมองว่าลูกทีมของเบรนแดน โรเจอร์มีโอกาสเก็บชัยชนะคว้า 3 แต้มในการเล่นนอกบ้านของเกมวันนี้ได้ครับ นั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกัน ยังไงฝากช่อง Follow นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยด้านล่าง แล้ววันหลังมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ